แม้กระบะ Mitsubishi TRITON จะค่อนข้างเงียบในช่วงท้ายปี ท่ามกลางปิกอัพหลายค่ายที่มีการขยับตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ในต่างแดนมีการเปิดตัวในตลาดใหม่ นั่นคือบราซิล พร้อมทิ้งชื่อ แอล สองร้อย ก่อนจะใช้คำว่า TRITON เต็มตัว เช่นเดียวกับหลายตลาดรวมถึงในอาเซียน ก็มีการเลิกใช้ชื่อ แอล สองร้อย มากขึ้นเช่นกัน โดยเวอร์ชันบราซิล มีการแนะนำโมเดลที่ต่างจากไทยระดับหนึ่ง ทั้งในด้านสเปคและรูปลักษณ์ รวมถึงมีตัวพิเศษ SR แปดสิบ ตกแต่งเฉพาะรุ่นไม่เหมือนใคร จำนวนจำกัดเพียง แปดสิบ คันเท่านั้น All New Mitsubishi TRITON เวอร์ชันบราซิล จะมีทั้งหมด ห้า เกรด แต่ตัวต่ำสุดอย่าง จี แอล สงวนการขายเฉพาะบริษัทและองค์กรเท่านั้น ทำให้มีตัวเลือกสำหรับลูกค้าทั่วไปสี่รุ่นย่อย เริ่มจาก จี แอล เอส จะได้ชุดไฟรอบคันแบบธรรมดา พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว จัดเต็มกับพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่น ระบบขับสี่พาร์ทไทม์ ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ตำแหน่ง มีตัวคุมการทรงตัว และป้องกันการเลื่อนไถล รวมถึงกุญแจล็อกฝาท้ายเพื่อความปลอดภัย ราคาเมื่อคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาจะเป็น เอช พี อี จะได้ไฟ Daytime และไฟตัดหมอกฮาโลเจน ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว เซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลัง ปรับไฟสูงอัตโนมัติ แจ้งเตือนการออกนอกเลน และแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวรองท็อปจะเป็น เอช พี อี เอส จะได้ชุดไฟส่องสว่าง แอล อี ดี รอบคัน เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ได้จอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว กล้องมองหลัง แจ้งเตือนจุดอับสายตา เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และการขับสี่แบบ Full Time ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วนตัวท็อปคาทาน่าหลักๆจะได้ชุดแต่งแบบเดียวกับ Athlete กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา การขับขี่ทั้งหมด เจ็ด โหมด หน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วใหม่ ป้องกันการเหยียบคันเร่งผิด ซึ่งมีราคาประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์กับเวอร์ชัน SR แปดสิบ เป็นการเฉลิมฉลองปีที่ แปดสิบ ของนายเอดูอาโด โซซา รามอส ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทมิตซูบิชิในบราซิลนั่นเอง แม้ว่ายังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆ แต่ตัวรถจะมีชุดแต่งเต็มคัน ตัวถังถูกแนะนำด้วยสีเทาใหม่ ล้ออัลลอยลายใหม่ปัดเงาขนาดใหญ่ และตกแต่งตามจุดต่างๆด้วยโทนสีเข้ม โดดเด่นกับโลโก้ SR แปดสิบ บริเวณ sport bar ฝาท้าย และภายในห้องโดยสารบริเวณคอนโซลหน้า พร้อมการดันนัมเบอร์ การผลิตจะมีเพียง แปดสิบ คันเท่านั้น แต่ลูกค้าสามารถจับจองได้เพียง เจ็ดสิบเก้า คัน เนื่องจากคันที่หนึ่งของเวอร์ชันพิเศษนี้ จะถูกมอบให้ผู้ก่อตั้งมิตซูบิชิบราซิลนั่นเอง สำหรับ Mitsubishi TRITON ทุกรุ่นในบราซิล จะได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบคู่ กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นอย่างที่บอกไปนะครับ ทั้งยังโดดเด่นกับตัวถังสีแดงและสีน้ำเงิน ซึ่งมีให้เลือกทุกรุ่นย่อยอีกด้วย ตอนนี้มีการเปิดจองในบราซิลแล้วนะครับ ก่อนจะมีการขายจริงและส่งมอบอย่างเป็นทางการ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมการรับประกันตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ